ริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมา ภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาท สีเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ มาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทภรโททีโรวันนโทปฏิภาณโท สัทธาตาเมธาวีสุขังโสอธิกาชติอายุงนัตวาบาลัง นางสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวา ติยาตยาทุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว ทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราแผ่ส่วนกุศลนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ขอเจริญพร ญาติโยมที่ได้มาร่วมทอดกฐิน เราได้สร้างบุญบารมีแล้วก็ แผ่ หรือให้ส่วนบุญ ที่เราได้ทำแล้ววันนี้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายตั้งใจว่าตามนะ อิทังโน ปุญญาปาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศล แก่มารดาบิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้อนุโมทนา ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันกระทำแล้วในวันนี้ ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกคนทุกท่านทุกตนเทอญ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะกราบลาพระพร้อมๆกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เตรียมกราบลาพระสงฆ์บนอาสน์พร้อมกันสามครั้งค่ะกราบ กราบ กราบ เรียนเชิญทุกท่านกราบลา ครูบาอาจารย์ผู้เป็นประธานที่ในวันนี้นะคะท่านพระครูพนัสบุรรักษ์พร้อมกันค่ะกราบ ก็ขอกราบ ขอบพระคุณกราบอนุโมทนา
ต้นกฐินนี่ก็ถอดเลยเหรอพี่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดนับเลยครับ
ก็กราบอนุโมทนากับครูบาอาจารย์ที่ได้มาเมตตาในวันนี้นะคะ ท่านพระครูโสพลคณาธรนะคะ จากวัดป่าสังวานอาจารย์ธรรม ท่านพระอาจารย์วรพจน์อุปสันโตนะคะ วัดป่าบุญคุ้มเกล้า ท่านพระอาจารย์โคสิตนะคะ จากป่าสแกนะคะ แล้วก็ท่านพระอาจารย์สมศักดิ์จันทโกจากวังใหม่เจริญธรรมนะคะ ประจีนนะคะ แล้วก็ท่าน สุรศักดิ์นะคะ ตัวแทนจากวัด
ขอเจริญพร ญาติโยมที่ได้มาร่วมทอดกฐิน เราได้สร้างบุญบารมีแล้วก็ แผ่ หรือให้ส่วนบุญ ที่เราได้ทำแล้ววันนี้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายตั้งใจว่าตามนะ อิทังโน ปุญญาปาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศล แก่มารดาบิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้อนุโมทนา ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันกระทำแล้วในวันนี้ ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกคนทุกท่านทุกตนเทอญ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะกราบลาพระพร้อมๆกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เตรียมกราบลาพระสงฆ์บนอาสน์สงฆ์พร้อมกันสามครั้งค่ะกราบ กราบ กราบ เรียนเชิญทุกท่านกราบลา ครูบาอาจารย์ผู้เป็นประธานที่ในวันนี้นะคะท่านพระครูพนัสปุรรักษ์พร้อมกันค่ะกราบ ก็ขอกราบ ขอบพระคุณกราบอนุโมทนา ก็กราบอนุโมทนากับครูบาอาจารย์ที่ได้มาเมตตาในวันนี้นะคะท่านพระครูโสพลคณาธรนะคะจากวัดป่าสังวานกระจ่างธรรมท่านพระอาจารย์วรพจน์อุปสันโตนะคะวัดป่าบึงคุ้มเกล้าท่านพระอาจารย์โคสิตนะคะจากป่าสแกนะคะแล้วก็ท่านพระอาจารย์สมศักดิ์จันทโกจากวังใหม่เจริญธรรมนะคะประจีนนะคะแล้วก็ท่าน สุรศักดิ์นะคะตัวแทนจากวัดบึงตาจันนะคะแล้วก็ท่านพระอาจารย์ ธนพลนะคะพระอาจารย์ต้อมนะคะที่ ทำ ทำเอาอะไรนะ <laughs> ปีหน้าก็หวังว่าครูบาอาจารย์จะเพิ่มขึ้นนะคะห้ามลดลงนะเจ้าค่ะพระอาจารย์นะคะแล้วก็ต้องกราบ กราบ ขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ท่าน พระครูพนัสบุรารักษ์ที่ได้เมตตาให้งานนี้ได้อุบัติเกิดขึ้นมาอย่างงดงามเต็มภาคภูมิเจ้าค่ะ ถ้าไม่มีพระอาจารย์ งานนี้คงไม่ได้เป็นอย่างนี้แล้วเจ้าค่ะจะกราบนมัสการขอบพระคุณ และก็โมทนาบุญกับทุกท่านอีกนะคะ โดยเฉพาะท่านเจ้าภาพทุกสายที่ได้มา ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย บุญกุศลนะคะ <laughs> แล้วก็การงานการเงินขอให้รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล แล้วก็มาช่วยกันสืบสานนะคะ ถ้าศาลาไม่เสร็จกุฏิไม่เสร็จห้ามหยุดหายใจกันเด้อ <laughs> มานะคะ เออ อ้าว ไวยาวัจกรอยู่ไหนอ่ะ อ่า ไวยาวัจกรเขาจะถวาย พระจันทร์ พระจันทร์ พระจันทร์ต้อมโยมนิมนต์ก่อนนะ อ่า เอา เอาสายพานมาเลยลูก เออ เอาสายพานมา อ่า เจ้าภาพมาค่ะ อ่า ไวยาวัจกรของธรรมสมบูรณ์อยู่ไหนคะ เชิญค่ะ อ้าวค่ะ โมทนา อาจารย์ อ่า อ้าว ได้ได้ อาสาธุ สาธุค่ะ อ่า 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 ข้ามโมทนาสาธุค่ะ ค่ะ พี่พี่แต๋วโอนมาแล้ว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะรวบยอดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง จะต้องไปแล้ว อ่า สาธุ สาธุ ชื่ออะไรนะ หนูลืม เขียนให้หนูหน่อย อ่า คุณพี่อาจิมาโอวิเชียรนะคะ มาร่วมบุญต่อท้ายกฐินอีก ห้าร้อยบาทค่ะ เอาสาธุ หมายว่าจะเลิกแล้วนะ เอาสาธุค่ะ โอ้ยพี่ม้วนค่ะ เอาบุญไปกัน พระอาจารย์เจ้าค่ะ เดี๋ยวโยมจะให้ไวยาวัจกรมารับปัจจัย พระอาจารย์นั่งเลยลูก ค่ะ เช็คเลยค่ะ เช็คเลยนะคะ ทุกยอดเช็คเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ <laughs> นี่อ่ะ คนนี้แหละค่ะ คนนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์ เนี่ย <laughs> ไม่ได้ อ้าว โยมแม่มาชักมาเร็ว อืม พระอาจารย์ไวยาวัจกรไข่อ่ะ ไม่ อ้าว ทาน อ้าว ทานยังไม่ได้โปรยเลยทำไงเนี่ย เอาตั้งไว้แล้วก็แจกเลยดีไหม <laughs> ตามพระอาจารย์มา พระอาจารย์ต้นสังกัดวัดอะไรเจ้าโยมเขียนไม่ถูก ป่าบุญคุ้มเก้าเจ้าค่ะ ค่ะ ค่ะ อ้าว อย่า อย่าโปรยเลย แจกเถอะ เอา เอาแจกดีกว่า ลูกพอโปรยมันอยู่กับพื้นแล้วไม่มีเด็กด้วยเนาะ อ่ะ ไปแจกหน้าทางเลย หน้าทางเลย เออ เอา ให้เขาแจกสิ ให้เขาแจกไปยืนแล้วแจกเขาตรงหน้าทางเหมือนของชำร่วยอะลูก อ่า เออ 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 จ้ะ เอาไปสาธุตรงปากทางเลยเนาะ ของชำร่วยเลย อ่ะ อ้าวนะคะ ที่วัดเรานะคะ ท่าน อ่า เจ้าภาพ เรามีปลา มีปลาเนี่ยค่ะ ปลาเนี่ยแขวนบ้านใครรวยบ้านนั้นเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันมีมูลค่าหน่อย ฮะ อ้าวว่า ฮะ หลวงพ่อสมศักดิ์นะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นลูกอย่าเพิ่ง เดี๋ยวใจเย็นกำลังพูดอยู่เอาปลาตะเพียนที่แขวนนะคะมันอ่าแล้วแต่ว่าใครจะทำบุญนะเออทำบุญแล้วก็เอาไปได้แขวนหน้าบ้านก็รวยหลังบ้านก็รวยแขวนตรงไหนรวยเพราะในน้ำมีปลาในน้ำมีค่ะค่ะ หยิบได้เลยนะคะจะให้เจ้าภาพก่อนชัดอ่าน่ะปลาตะเพียนน่ะเออนะคะดึงได้เลยค่ะท่านเจ้าภาพที่แต่ละสายดึงได้เลยนะคะมันมีสายกระตุกอยู่ค่ะมีสายกระตุกอยู่ค่ะ อ่าเจ้าภาพแจกแจกทานแต่ว่าอันนี้เป็นเอ่อเป็นของชำร่วยของวัดดึงได้เลยนะคะ มีน้อยตัวด้วยนะคะปีหน้าอาจจะ <laughs> อ่าค่ะ เอาดนตรีไปไหนล่ะคะดนตรีไม่ไม่เล่นให้ฟังเลยตอนนี้อ่ะ อ๋อล่ะคะเอาสาธุค่ะปีหน้ามาอีกนะคะอาจารย์ต้องเอานี้เอามาทั้งวงนะวันนี้มันเล็กไปหน่อย เต็มภาคภูมิใช่ไหม ถ้าไม่มีพระอาจารย์งานนี้คงไม่ได้เป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมต้องกราบ นมัสการขอบพระคุณและก็โมทนาบุญกับทุกท่านอีกนะคะโดยเฉพาะท่านเจ้าภาพทุกสายที่ได้มาขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยบุญกุศลนะคะ <laughs> แล้วก็การงานการเงินขอให้รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลแล้วก็มาช่วยกันสืบสานนะคะถ้าศาลาไม่เสร็จกุฏิไม่เสร็จห้าม หยุดหายใจกันเด้อ <laughs> มานะคะ เอออ้าวไวยาวัจกรอยู่ไหนอ่ะเอาไวยาวัจกรเขาจะถวายพระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์ต้อมโยมนิมนต์ก่อนนะ อ่าเอาเอาใส่พานมาเลยลูก เออเอาใส่พานมาเอาเจ้าภาพมาค่ะ เอาไวยาวัจกรของ ธรรมสมบูรณ์อยู่ไหนคะเชิญค่ะ อ่าค่ะโมทนา อาจารย์ อ่าเอาได้ได้สาธุสาธุค่ะ อ่า อ่าข้าโมทนาสาธุค่ะค่ะพี่พี่แต๋วโอนมาแล้วเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะรวบยอดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง จะต้องไปแล้วอ่าสาธุสาธุอะไรนะหนูลืม อ่า อ่าคุณพี่อาจิมา อู่วิเชียรนะคะมาร่วมบุญต่อท้ายกฐินอีกห้าร้อยบาทค่ะเอาสาธุหมายว่าจะเลิกแล้วนะ อาสาธุค่ะโอ้ยพี่กวนค่ะเอาพระอาจารย์ค่ะเดี๋ยวโยมจะให้ไวยาวัจกรมารับค่ะอาจารย์พระอาจารย์นะ ค่ะ เช็คเลยค่ะเช็คเลยนะคะทุกยอดเช็คเลยนะคะค่ะค่ะ
เป็นเป็นทางที่เปิดเลยเจดีย์มี
นี่คนนี้เลยค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เปิดเป็นทางการ
คนนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์
แล้วเวลามันมีไฟมีอะไรแล้วเกิดมีปัญหาก็ขึ้นไปซ่อมเติม
อ้าวโยมแม่มาชัดมาเร็ว
ไปดู แต่ด้านหน้าปิดหมด
พระอาจารย์วิยาวัจกรไข่
เอา
ไม่อ้าวทานอ้าวทานยังไม่ได้โปรยเลยทำไงเนี่ยเอาตั้งไว้แล้วก็แจกเลยดีไหม
เข้าเข้าไปไง ไปคุยกับคุณบุญเรือน
ค่ะพระอาจารย์
นั่นแหละคนที่ถือไมค์
ต้นสังกัดวัดอะไรเจ้าโยมเขียนไม่ถูก ป่าบุญคุ้มเก้าเจ้าค่ะ ค่ะ ค่ะ อ้าว อย่าอย่าโปรยเลยแจกเถอะเอาแจกดีกว่าเพราะโปรยมันอยู่กับพื้นแล้วไม่มีเด็กด้วยเนาะ อ่ะไปแจกหน้าทางเลยหน้าทางเลยเออเอา ให้เขาแจกสิให้เขาแจกไปยืนแล้วแจกเขาตรงหน้าทางของของชำร่วยอะลูกอ่าเออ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 จะเอาไปสาธุตรงปากทางเลยเนาะของชำร่วยเลยอ่ะอ้าวนะคะที่วัดเรานะคะท่านเจ้าภาพเรามีปลามีปลาเนี่ยค่ะปลาเนี่ยแขวนบ้านใครรวยบ้านนั้นเลยนะเนี่ย
อ๋อครับ ต้องใจเย็น
แต่ว่ามันมีมูลค่าหน่อยนะเอาว่า ฮะ
ผมอยู่วัดป่าพระเก้า
หลวงพ่อสมศักดิ์นะเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นกำลังพูดอยู่อ่าปลาตะเพียนที่แขวนนะคะมันอ่าแล้วแต่ว่าใครจะทำบุญนะเออทำบุญแล้วก็เอาไปได้แขวนหน้าบ้านก็รวยหลังบ้านก็รวยแขวนตรงไหนรวยเพราะในน้ำมีปลาในน้ำมี หยิบได้เลยนะคะจะให้เจ้าภาพก่อนชัดอ่าน่ะปลาตะเพียนน่ะเออนะคะดึงได้เลยค่ะท่านเจ้าภาพที่แต่ละสายดึงได้เลยนะคะมันมีสายกระตุกอยู่ค่ะมีสายกระตุกอยู่ค่ะ อ่าเจ้าภาพแจกแจกทานแต่ว่าอันนี้เป็นเอ่อเป็นของชำร่วยของวัดดึงได้เลยนะคะ มีน้อยตัวด้วยนะคะปีหน้าอาจจะ อ่ะ อ่าค่ะ เอาดนตรีไปไหนล่ะคะดนตรีไม่ไม่เล่นไม่ฟังเลยตอนนี้ อ๋อเหรอคะเอาสาธุค่ะปีหน้ามาอีกนะคะอาจารย์ต้องเอานี้เอามาทั้งวงเนาะวันนี้มันเล็กไปหน่อย อ้าวปลาตะเพียนน้อยค่ะเอาไปห้อยที่บ้านนะคะเอาไปบูชาค่ะอันนี้มันอยู่ในงานกฐินนะคะเอาดึงเอาค่ะขึ้นเอาขึ้นเก้าอี้เนาะแล้วก็ดึงเพราะว่าก็ผูกสายกระตุกไว้ค่ะ โอ้ คนหนึ่งอย่าให้เอาไปสองนะเดี๋ยวมันจะมันจะแยกหนึ่งบ้านก็หนึ่งพวงเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เก็บ ปัจจัยเก็บของหลวงพ่อของผมสององค์ด้วยนะ
ครับผม
โมทนาสาธุ
ขอรับไปได้สององค์
ของวัดป่า
เอาวัดป่าผมรับมาสองแล้วนายรับกี่องค์ก็นับไปเลย
พี่โมทนาบุญด้วยค่ะฝากบุญไปให้พี่พี่พี่โมด้วยค่ะขอโมทนาสาธุค่ะอาจารย์
รับกลับไปด้วย ได้ยามานะด้วย
ครับผม
อาจารย์แข็งแรงนะเจริญเจริญค่ะสาธุค่ะนะคะ
รับแทนทีรับแทน
อ๋อเหรอคะ
ครูบุญเรือนนะ
อ๋อครับครับ
เอาวิยาวัจกรวัดอยู่ไหนเนาะไม่มีใครเอาคุณเรือนรับ เออน้อง น้องอะไรนี่ไงวิยาวัจกรเนี่ยโอ้เดี๋ยวจะตัดเงินเดือนแล้วค่ะเอาถ่ายภาพถ่ายภาพแม่มาพระอาจารย์ ทางด้านนี้ก่อน ตรงนี้อยู่ตรงนี้เอาเงินไป เอายกค่ะ เอาสามตัวอ่ะ ปั่นแม่เอามา เดี๋ยวนะถ่ายรูปไว้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวนะอ่ะหลวงพ่อก็จะกลับแล้วคุณครูก็จะแจกเนาะค่ะทุกท่านนะคะเดินทางด้วยความปลอดภัยปีหน้านะคะมาต้องมีเพิ่มนะห้ามมาเดี่ยวอย่างนี้เนาะมาคนนึงก็จูงมาสองคนนะมือสองแขนใครได้ปลาไปแล้วสามคนปีหน้าก็ต้องมาสามคนนะคะ ปลามันต้องออกลูก
อ่าสำหรับสำหรับบริวารกฐินเป็นผลไม้นะทางคณะสงฆ์ได้ตกกันลงกันแล้วว่าขอคืนให้กับญาติโยมทั้งหลายผู้มาร่วมบุญหยิบได้ตามสบายไม่เป็นเวรเป็นกรรมอ่าสาธุ
หยิบได้ตามสบายเลย หยิบเลยหยิบเลย
หยิบไปแล้วเป็นมงคลนะถ้าถ้าใส่ตู้ข้างนอกเป็นค่าไฟมงคลเยอะกว่านี้อีกนะ อ้าวไอ้นม
นี่อ่ะปู่มา
น่ารักมากเอาวังใหม่มารับแล้วเอาวิยาวัจ